กลไก Angle Fold เป็นหลัก แล้วก็มีเสริมตัว Parallel เข้าไปเล็กน้อยค่ะ เคียจะมา Pop View ให้ดูค่ะว่า Pop Up ในหนังสือเล่มนี้ Space Age เสืออวกาศ เคียใช้กลไกอะไรในการสร้างสรรค์ออกแบบบ้างค่ะ
หนังสือ Space Age เสืออวกาศเล่มนี้นะคะ เป็นสูจิบัตรในนิทรรศการ Space Age เสืออวกาศ ซึ่งจัดทำโดยหอศิลป์ทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งภาพประกอบสวยงามที่ทุกคนเห็นบนป๊อปอัพนะคะ
เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ
ซึ่งผลงานจริงยังคงแสดงอยู่ที่หอศิลป์ทิพย์พิมานนะคะ ในการทำงานทางหอศิลป์จะส่งภาพที่แปลงเป็นไฟล์มาแล้วมาให้เคียสทำงานต่อค่ะ เคียสเลือกภาพบางส่วนมาจัดหมวดหมู่และขึ้นสเก็ตเป็นป๊อปอัพ
เริ่มแรกนะคะ เคียสจะขึ้น Angle Fold Platform ด้านหลังเนี่ยขึ้นมาก่อนนะคะ จะเป็นลักษณะของการประยุกต์นะคะ ถ้าดูแบบด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าขาขนานเนี่ยหรือว่า parallel นะคะมาช่วย หรือเพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะคะ ลักษณะของ Angle Fold Platform เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี Angle Fold สองชั้น แล้วก็จะมีคานหรือว่าพื้นด้านบนเนี่ยนะคะ มาทำให้มีพื้นที่หรือว่า space เนี่ยให้เราเสริมตัวกลไกอย่างอื่นน่ะขึ้นไปได้ พอเคียสทำ Angle Fold Platform นี้แล้วนะคะ เคียสก็จะต่อ Angle Fold ขึ้นไปด้านบนอีก อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นกุหลาบ แล้วก็เป็น layer ของเสือ
เพื่อให้ตัวกุหลาบเนี่ยนะคะ ดูเหมือนมีกลีบยื่นเข้ามาเราก็แทรก Angle Fold เข้าไประหว่างรอยพับด้านข้างด้วยนะคะ ก็จะเห็นเหมือนว่ามีกุหลาบผลิบานอยู่ค่ะ
ลักษณะของกลีบกุหลาบที่ผลิบาน เคียจะใช้ตัว Angle Fold ชั้นที่สองนะคะ
คร่อมระหว่างรอยพับของ Angle Fold อันแรกกับ Background ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เคียจะเพิ่มด้านขวาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเพิ่มด้านซ้าย แล้วก็ลองพับดูค่ะว่าพับพอดีไหม Angle Fold ชั้นที่สอง เคียจะใช้หลักการเดียวกันเนี่ยกับเสือด้านขวา แล้วก็กลีบกุหลาบด้านขวานะคะ ส่วนด้านซ้ายก็เสือด้านซ้ายข้างๆนะคะ กับกลีบกุหลาบด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เสือตัวกลางด้านล่างก็ใช้กลไก Angle Fold เหมือนกันค่ะ
ลองเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปสร้างกลไกกระดาษหรือว่า Pop Up ของคุณดูค่ะ และถ้าเกิดว่ามีคำถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ แล้วสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ สอบถามไปได้ที่หอศิลป์ทิพย์พิมาน จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าเพจ Facebook หอศิลป์ทิพย์พิมานได้ค่ะ